ตัด ต้นชมพู่ เดี๋ยวจะให้ดูต้นชมพู่นะคะ มันโตขึ้น เห็นไหม ชมพู่ อันนั้นติดแล้ว อันนี้ยังไม่ติด อันนี้ก็เริ่มติดแล้วนะ หญ้าเยอะจัง นี่ก็เริ่มขึ้นแล้ว ทำไมมันออกไปอย่างนั้นล่ะ อืม ตรงที่เราให้มันขึ้น มันก็ไม่ขึ้น มันดันออกไปข้างนอก เอามันเข้ามา เนี่ย ถ้าแยงให้มันเข้ามา กลัวมันหัก มันจะหักเร็วมาก มาค่อยๆทำ มาค่อยๆเอามันเข้า โอ้โอ้โอ้ มันหักเร็วมากนะคะ โอ้ย หักแล้วเรียบร้อย โอ้ย หนอ เรียบร้อย หักเลย